พบกับผมอาจารย์เด่น จินพระทางช่อง YouTube Channel ประเด็นจินพระ ครับ ก็ เคสนี้เป็นคลิป special คลิปพิเศษครับ ให้ดูลักษณะลูกไก่ป่า อายุประมาณสามเดือนกว่าครับ นี่คือลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับหรือลูกไก่ป่าแท้ พ่อเป็นไก่ป่าจากป่าธรรมชาติเหล่านายูงน้ำโสม ครับแม่เป็นไก่ต่อครับ สายนับดอก นี่คือ <coughs> ลูกไก่ป่าครับ ให้ดูลักษณะครับ ดูหางครับหางจะออกเป็นเบน ยาวๆครับ ปีกก็จะยาวๆออกครับขาก็จะเล็กๆยาวๆ ครับ ขาเล็กดำยาวครับ อ่าแล้วก็หัวจะค่อนข้างจะเล็กๆครับอ่าดูลักษณะครับ จะไม่เหมือนไก่แจ้จะไม่เหมือนไก่ต่อครับนี่คือลักษณะของไก่ป่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ให้ดูครับ ดูแบบชัดๆครับเป็นทรงไก่ป่าขนาดแท้ครับ ก็ให้ดูครับ สนใจทักมาครับผมมีให้แบ่งครับ สนใจทักมาครับ นี่คือ ช่อง YouTube ของประเด็นจินพระครับหรืออาจารย์เด่นจินพระครับ ทางช่อง YouTube ครับ ฝากไว้ครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือทาง Facebook ก็อาจารย์เด่นจินพระครับผม นี่ตัวบนก็เป็นไก่ป่าเหมือนกันครับนี่คือไก่ป่าไปแล้วครับวิ่งวิ่งตามหาพรรคพวกครับ นั่นคือไก่ป่าครับ ผมจะเลี้ยงใช้ระบบเปิดครับระบบเปิดเลี้ยงแบบระบบเปิดครับ จะไม่ขังครับใช้ระบบเปิด ครับเลี้ยงแบบเปิดครับปล่อยตามธรรมชาติครับ ปล่อยตามธรรมชาติ นี่คือลักษณะครับให้ดูรูปร่างลักษณะ ครับเป็น ไก่ป่าร้อยครับพ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ นี่คือให้ดูครับนี่ลักษณะไก่ป่าครับ ครับแม่เป็นไก่ต่อครับมีเชื้อของไก่ป่าอยู่บ้างประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพ่อพันธุ์นั้นเป็นไก่ป่าจากป่าธรรมชาติเหล่านายูงน้ำโสมอุดรธานีครับ ทางนายูงน้ำโสมนั้นจะ พิกัดปงไผ่ทางนาคำใหญ่ตำบลบ้านก้องนายูงนั้นจะมี ไก่ป่าค่อนข้างเยอะครับเป็นป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ โซนนี้จะมีภูเขาเยอะครับ ก็ให้ดูครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าครับ กลุ่มนี้จะมีอยู่ตัวผู้อยู่ สองตัวครับ ตัวที่สองยังไม่แน่ชัดครับ แต่ตัวแรกนั้นแน่ชัดแล้วว่าอกดำครับ ตัวเมีย ก็ดูแล้วจะมีหลายตัวอยู่ครับ ชุดนี้ครับ ก็ให้ดูครับ ให้ดูแบบชัดๆครับ ครับให้ซูมผมจะซูมให้ดูสุดๆซูมแบบสุดๆแล้วครับนี่ให้ดูครับ ดูหางครับดูดูหัวครับ หัวเล็กครับ ขาจะ ยาวแล้วก็ เล็กเรียวครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าครับ ก็ สามเดือนกว่าได้ครับสามเดือนกว่าลักษณะนี้ครับหางจะออกเป็นแบบ แบนๆแบบใบพัด ครับ ก็มาดูในช่องนี้ในตัวนี้ครับให้ดูครับ กลับให้ดู ในส่วนนี้ให้ดูครับ ก็ซูมครับใช้ระบบซูมครับ เพราะบางครั้งก็เข้าใกล้ไม่ได้ ครับ ครับ ในส่วนนี้จะขังไว้ครับในส่วนนี้ก็จะขังไว้ครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับอาจารย์เด่นจินพระครับไก่ป่าครับ YouTube Channel ประเด่นจินพระครับ